สบายดีจ้าพี่น้องมือซื่อๆทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้พ่อน้าสิเฮ็ดหยังน้อ
มาตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ตำข้าวปุ้นบ่
เอาอันน่ะกระเทียมกับหมากพริกลงไปเนาะ น้ำตาลพี่น้อง
ใส่น้ำตาล ต่อที่แรกอีพ่อใส่หมากพริกแล้วก็กระเทียมบ่
กระเทียม แม่นลูก
แล้วก็ต่อ
ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง
โอ้ ใส่ผงนัว
ตำมัน
ผงชูรส แล้วก็ตำ พ่อน้าสิตำหมาก โอ้ย ตำ
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น ก่อนสิตำข้าวปุ้นก็ ต่อมาพ่อน้าก็สิใส่
ตำแหลกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็
ตำให้มันแหลก แล้วก็บัดนี้พ่อน้าลาวก็สิใส่ปลาแดก
แดกเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ปลาแดกแล้วก็น้ำปลาบ่พ่อน้า
แม่น ใส่ปลาแดกพี่น้อง แล้วก็ซอยนี่ลงพี่น้อง
ซอยหมากเล่น
หมากเล่น
ต่อไปก็ต้องตำด้วยหมากนาวเนาะ
แม่น
หมากนาวแล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา <laughs> น้องลุงเว้าผิด บ่แม่นผงชูรส น้ำปลา
คันว่ากินน้ำก็บ่กินน้ำแต่
บัดนี้พ่อน้าลาวก็สิบีบ
มะนาวลงเด้อพี่น้อง
มะนาวลงไปเลยจ้าพี่น้อง
ใส่น้ำปลาพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำปลา น้ำปลา ต่อไปก็ทำการขลุ่นแล้วก็ตำ ขลุ่น บัดนี้พ่อน้าลาวก็สิเอาข้าวปุ้นลงเด้อจ้า เอ้า เอาใส่เบิดเลยติพ่อน้า
เบิดเลยลูกเอ้ย
พอ หลายเนาะข้าวปุ้นกะ ต่อไปก็ทำการขลุ่นแล้วก็ตำแม่นบ่พ่อน้า
แม่นลูก บ่ขลุ่นเอาก็ได้
อ้าว ใส่หมากกระถิน
ในมัน
ใส่ในหมากกระถิน
ซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ซิมเบิ่งบ่
ไป
แซ่บอยู่บ่
ไปแล้ว
ขลุ่นตื่มนะ
บ่แม่นกระป๋อง โอ้ย ขี้โก้
โอ้ ทางนั้นว่าหยังกันเนาะ
พี่น้องแซ่บ
แซ่บ บัดนี้พ่อน้าลาวก็สิเทข้าวปุ้นลงจานเด้อจ้าพี่น้อง
นี่ก็คือเก่าแล้ว เห็นแต่ครกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เห็นแบบ
เขียบหมูพี่น้อง อ่ะไปเก็บ
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีรอบสอง
ว่า มากินตำเด้อพี่น้องเด้อ ฝีมือกาน้า
โอ้โหคือเด็ก
อ๋อ
แดง
ยุบเอาก็ได้
แดง
เอา น้องลุงได้ไข่ได้ลูกละ
เอาเลย
อยากกินน้ำ
แตกมือว่าอะไร
เดี๋ยวพี่น้อง
ข่อยนะเริ่มจะกินเมนูตำน้ำเจ้าบ่ได้แล้ว
ตำบริเวณเลย
มันแสบท้องเลยนะ ไปกินอย่างอื่น
เอานั่งเลิศพี่น้อง
เอาบ่วงอาจารย์ห้องบ่
ผักกระเทียมพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เออมาเลย
ลืมเอิ้นหอดลาว
เขาจะไม่เห็นเล็บพี่น้อง
เอาจับเป็นอาจารย์ห้อง กินก็ ไปนำได้เลย
อ้าวมันแสบเนาะ มีไข่ลูกครับพี่น้อง ลุง
เบิ่ง
แซ่บนะ
บ่แม่นไข่ลูกเฮ้ยไข่หนึ่งอันนี้
ไข่ลูกมันนะมันบ่มี ขาดตลาด ซื้อไข่หนึ่ง
เอา ครบเลย เริ่มแล้วกินเมนูตำน้ำหมูบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ตำบริเพชรเลย
เออมันเผ็ดไปจ้ะ
แม่เราสิแสบท้อง
เออฉันดี
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ย่อยข้างอีกวันเหตุตาย คนติดไว้
เอากินสู้ให้พรลูก ฮะ
ไม่ใช่
อยู่ใช้อยู่ในเฮือนคุณบอก อยู่ในเฮือนพอได้ลูก
กินแบบนั้นนะพี่น้อง
เผ็ดนะนางน้อย <laughs>
แล้วนะว่ามีเพชร
ไม่ได้เพชรเลยใส่นะเดียว
บ่เผ็ดหังหีด มันต้องหมักกินตำข้าวปุ้นเด้อ
ผักบุ้งเนาะ
กินตำแต่ข้าวปุ้น
ครับ
อือหือ
ไปบ่แล้วเด็ก
โฆษณา ไว้
เนาะ
ๆ
เข้ากันดีอยู่
ดูดไปเทนมนะ
อืม
โอ้ลองแบบ
กำลังแซ่บนะไปกินจ้ะ
ให้บอก มันขนาดตอกเดียวเนาะ
มันลุกยาก
แซ่บเองใช่ไหม
ง่ายกว่า ดูดนางน้อยเผ็ด
ผัก บง ไข่ก็แซ่บเลย ไข่ปิ้ง
กินแซ่บ ดูดมัน เผ็ดนะ มันขม ทานกับพี่นมกับขม
แหงดูดแหงเฮ็ด <laughs>
ยายไปเคยกินจ้ะ
อืม ก็บอกกินอ่ะ
ข่อยแสบท้อง
อืม
ตัวนี้ไปอีหลา
อืม
เบิ่งกล้องให้แน่นี่ดา เอามาอ้างเด้อพี่น้อง
สุนัขเห็นไหมนี่ แม่นว่าน้องลง
มีหยังนี่ลูก
แซ่บพี่น้อง
แม่ลูกมันเอามาอ้าง เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคนที่มารับชมช่อง
ก่อน
กาน้าตาอ้นด้วยจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย
แซ่บไปพี่น้องบ๊ายบาย แซ่บเอง